อิหร่านพร้อมรบเปิดเมืองใต้ดินใหม่อวดไฮเปอร์โซนิกเพียบวันที่ 26 มีนาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash Big War ตอนนี้ล่าสุด IRGC กองทัพอิหร่านนะคะ เปิดตัวเมืองขีปนาวุธใต้ดินหลายกิโลเมตรเลย ขนาดมหึมา โชว์ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกและอื่นๆนับพันลูกเลย โทรทัศน์แห่งชาติของรัฐอิหร่านรายงานเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี้เองพลเอกโมฮัมหมัดฮอสเซนบาเกรี เสนาธิการกองทัพอิหร่าน และพลจัตวาอาลีฮัจจิซาเดผู้บัญชาการกองกำลังอวกาศอิหร่านนะคะ ได้เป็นประธานเปิดฐานขีปนาวุธ ซึ่งเพิ่งเปิดใหม่ มีคลังอาวุธขนาดใหญ่โชว์ รวมถึงบอกว่าเป็นที่ติดตั้งขีปนาวุธตัวตึงมากมาย เช่น คาบาเชกัน เซชจิล เอมัตและฮัชกัสเซมล้วนเป็นไฮเปอร์โซนิกทั้งนั้น และยังมีขีปนาวุธร่อนอีกเพียบพลเอกบาเกรีกล่าวว่าความก้าวหน้าด้านขีดความสามารถขีปนาวุธของอิหร่านนั้นสูงมาก และเราจะยังคงเพิ่มพูนพลังการป้องกันประเทศของเราอย่างมุ่งมั่นต่อไป ยังเน้นย้ำอีกว่าได้มีการนำมาตรการทั้งหมดที่จำเป็นมาใช้เพื่อให้มีกำลังการทางทหารสูงกว่าปฏิบัติการ True Promise 2 มากด้วย มีความคืบหน้าที่สำคัญ ปฏิบัติการ IRGC True Promise 2 ต้นเดือนตุลาไงคะ ประกาศว่าปฏิบัติการสัญญาที่แท้จริง 2 อันนี้ทำต่อจากปฏิบัติการสัญญาที่แท้จริงก่อนหน้า True Promise The First ก็คือครั้งแรกนะคะ อันนั้นเดือนเมษายน ปี 2024 เร็วจังนะคะ เหมือนกับเพิ่งเกิดขึ้น มีการยิงโดรนและขีปนาวุธโจมตีอิสราเอลจากอิหร่าน ตอนเดือนเมษายนครั้งแรกน่ะ ซึ่งเป็นการตอบโต้การลอบสังหารเจ้าหน้าที่ของอิหร่าน และรุกรานสถานทูตอิหร่านที่กรุงดามัสกัสของซีเรียนะคะนายแถลงการฉบับที่ 2 IRGC ยืนยันว่าฐานทัพทหาร 3 แห่งในเทลอาวีฟได้ตกเป็นเป้าหมาย มีอะไรบ้าง มีฐานทัพเนวาติม ฐานทัพฮัตเซริม และฐานทัพอากาศเทลนาฟอันนี้อยู่กลางทะเลทรายนะคะ ที่เนวาติมเนี่ยมีเครื่องบินรบ F-35 แล้วก็มีการโจมตีเสียหาย ฐานทัพฮัตเซริมเก็บเครื่องบินรบ F-15 อันนี้ก็มีเสียหายใช้ในการลอบสังหารซัยยิดฮัสซันนัสรุลลอฮ์ของฮิสบุลลอฮ์ด้วยก็ไปทำที่เตหะรานนั่นแหละก็เลยจัดรวดทีเดียวเลยกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามยืนยันนะคะว่าฐานทัพทั้ง3ตกเป็นเป้าหมายเพื่อตอบโต้การลอบสังหารผู้นำฮิสบุลลอฮ์ที่เตหะรานนอกจากนี้ขีปนาวุธและหัวกระสุนของอิหร่านอย่างน้อย 90% ที่ยิงออกไปในระลอกแรกไปยังดินแดนปาเลสไตน์ที่อิสราเอลยึดครองนั้นได้โจมตีเป้าหมายสำเร็จตามรายงานของสำนักข่าวทัสนิมนะคะการโจมตีประสบความสำเร็จถล่มแท่นขุดเจาะก๊าซใกล้กับเมืองอัชคาลันที่อิสราเอลยึดครองนี่เป็นเมืองอุตสาหกรรมสำคัญของอิสราเอลด้วยค่ะอิหร่านออกมาโชว์ของหลังทรัมป์และอิสราเอลขู่ทุกวันว่าจะโจมตีอิหร่านอย่างหนักถ้าไม่ยอมเจรจาหยุดสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์คำตอบของอิหร่านชัดเจนแล้วนะคะอิหร่านไม่คุยเพราะเจรจากี่ครั้งสหรัฐก็แหกกฎฉีกสัญญาและไม่เคยรักษาคำสัญญาทุกชนิดตอนนี้พร้อมรบแล้วค่ะสหรัฐนั่นแหละจะโจมตีอิหร่านกี่โมง